เรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นกรณีมาตั้งแต่ตัวอย่าง Doctor Strange and the Multiverse of Madness เนี่ยเข้ามาฉายแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยมันเต็มไปด้วยการพยายามสับขาหลอกคนครับ และมันก็หลอกจริงหลอกจังหลอกกันอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ตัวละครนู่นนี่นั่นมา ผมพูดไปใน Trailer Talk แล้วนะครับว่า เอ่อหนัง marvel ปัจจุบันเนี่ย เขา ไม่จำเป็นจะต้องเล่าเรื่องละ เออ ไม่จำเป็นจะต้องเล่าเรื่องละ เพราะว่า เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงคนก็ดู ดังนั้นตัวอย่างหนังเนี่ยจะไม่ ไม่ทำ ไม่ทำหน้าที่เล่าเรื่องราวว่าหนังเรื่องนั้นจะเล่าเรื่องอะไร อ่า แต่ตัวอย่างหนัง marvel เนี่ยจะทำหน้าที่เอาช็อตต่างๆ ที่น่าสนใจแค่เอามารวมๆกัน เพื่อให้รู้สึกว่า เออมัน อ๋อ มันจะมีอันนี้ อ๋อ มันจะมีอันนั้น แค่นั้นแหละฮะ โดยที่ ไม่ได้บอกเลยว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรบ้าง Doctor Strange in the Multiverse of Madness เองก็เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นในตัวอย่างหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เลยใส่สิ่งละอันพันละน้อยที่ เหมือนกับโยนจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจายมาให้เรานะครับ แต่มันช่างเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่ไม่ได้เป็นชิ้นมุมๆที่ไม่มีภาพอะไรนะครับ เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่มีอะไรเต็มไปหมดเลยอะแต่เป็นอะไรที่ไม่ได้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันเลยอะไอเราก็ได้จิ๊กซอว์มา สิบ ชิ้น จากความจริงจิ๊กซอว์ทั้งหมดมี สองพันห้าร้อย ชิ้นนะครับ ก็ช่างจินตนาการเอา สิบ ชิ้นมาวางห่างๆกันแล้วนี่ภาพใหญ่มันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็จินตนาการกันไปไกลครับ และจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งที่ทาง Marvel Studio โยนให้กับคนดูอย่างเราเนี่ย ก็คือชิ้นนี้ครับ ฉากที่ตัวของ Stephen Strange โดนจับ เขาก็บอกว่า ใช่มันโดนไอ้พวก Illuminati จับ Illuminati คือการรวมตัวกันของตัวละคร Marvel ที่เป็นแบบพวกสมองยอดคนสมองเพชร เออในจักรวาล Marvel มีพวกโทนี่สตาร์กอะไรพวกเนี้ยฉลาดฉลาดเข้ามารวมตัวกันตรงนี้ แล้วในช็อต over shoulder shot เนี่ย เห็นหลังไวๆเนี่ยเขาบอกว่าท้ายทอยไม่มีผม เห็นแต่หูคอเหมือนสูทสีดำตั้งอยู่ นั่งอยู่บนบัลลังก์ไม่ใช่ใครอื่นแน่ นี่คือ ตัวละครของ Patrick Stewart Professor X จาก X-Men นั่นเอง มันช่างสอดคล้องนะครับ เพราะว่า Marvel เพิ่งจะชำระกรณีเรื่อง Fox เสร็จ สองสาม ปีที่ผ่านมา แล้ว X-Men ก็อยู่ในมือแล้ว ใช้ก็ไม่ผิดใช้ได้เลย แต่เขาก็บอกอยู่ไม่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ไฟกีก็บอกตลอดเวลาว่า เอ้ยเขายังไม่ใช้เขามีอยู่ในมือเยอะแยะเขายังไม่รู้จะใช้ยังไงเลย แต่ อย่าว่าแต่แอนดรูว์กาฟิลเลยครับ เควินไฟกีพูดทุกวันนี้ ผมก็ไม่เชื่อครับ <laughs> แล้วมันยิ่งมีเสียง dialogue ที่พูดในตัวอย่างเนี่ย ทุกคนก็ได้ยินแล้วก็เราก็ฟังเสียงแพทริกสจวตกันมานานเนอะฟังทั้ง X-Men ฟังทั้งจาก Star Trek เป็นชองลุกพิคาร์ดมา มันเสียงแพทริกสจวตต้องใช่แน่ ๆ เลย แล้วใน ไอ เอ็ม ดี บี อ่ะ อ่ะ ผมให้ดู เนี่ย top cast ก็มีอลิซาเบธโอเซนมีเบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์ราเชลแม็กอดัม มีแพทริกสจวตอยู่ตรงนี้แล้ว ซีวิเทล เอ จี โอ โฟร์ เบเนดิกวอง อยู่หน้าแรกเลย เอ่อ ปกติ อ่ะ ผมชวนวิเคราะห์แบบนี้ ปกติถ้าเป็นข่าวลือ ไอ เอ็ม ดี บี จะวงเล็บว่า rumors แปลว่าข่าวลือ <laughs> หรือถ้าไม่มีในเครดิตจะเขียนแบบนี้ว่า uncredit เห็นไหมฮะ uncredit เห็นไหมฮะ นี่ uncredit อย่างงี้ uncredit อย่างงี้ ไม่มีอะไรต่อ ไม่มี มีแค่ขาดชื่อเฉยๆว่า ชาวซาเวีย <laughs> ดังนั้นมันจะไปไหนรอด มันก็ต้องเป็นแพทริกสจวตใช่ไหม ทุกอย่างนะมันชี้มาทางเดียวกันครับว่า yes this is Patrick Stewart this is Professor X แต่เจ้าตัวครับ Patrick Stewart ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตลอดชีวิตการเป็นนักแสดงของผมเนี่ย มีคนพยายามจะเลียนเสียงผมมาตั้งแต่ผมเข้าวงการเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว เพราะอย่างนั้นผมไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ คือจริงๆผมไม่ค่อยได้อ่านโซเชียลมีเดียเท่าไหร่หรอกครับ เพราะไม่ค่อยมีเวลา แต่ผมบอกได้เลยนะว่าช่วงก่อนนอนวันอาทิตย์วันนั้นน่ะ มีข้อความเข้ามาที่ผมเยอะมากๆเลย ทั้งเพื่อนที่ผมรู้จักและเพื่อนที่ผมแทบจะไม่รู้จักเลย ทุกคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่นใช่คุณใช่ไหม นั่นใช่คุณหรือเปล่า แน่นอนล่ะว่าตอนนั้นน่ะ ผมอยู่ที่บ้านกำลังรอดูฟุตบอลอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นผมได้ยังไงล่ะ เราก็คงมีแต่จะต้องรอชมเท่านั้นแหละครับ <laughs> อันเนี้ยผมว่าชัวร์ แพทริก สจวต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มีคนบอกว่า ไอ เอ็ม ดี บี สับขาหลอก ไอ้เรื่องข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้ Marvel ทำหลุดอยู่บ้างถึงจะไม่มากเท่าไหร่ครับ ถ้าใครจำได้ตอน Avengers Endgame ตอน Avengers Infinity War เข้าฉายเนี่ย ตอนนั้นยังไม่มีการประกาศว่าหนังภาคต่อจะชื่ออะไร เราจำได้ว่า Marvel Studio เคยพูดใน Comic Con เอาไว้ว่าจะเป็น Avengers Infinity War หนึ่ง Part หนึ่ง and Part สอง แต่หลังจาก Infinity War ฉาย เอ๊ะ มันไม่มีเขียน Part หนึ่ง อ๋อ มันจะต้องเป็นเรื่องอื่นแน่เลย เขาต้องใช้ชื่ออื่น ปรากฏว่าผู้กำกับภาพเอาข้อมูลไปกรอกในเรซูเม่ออนไลน์ของตัวเอง แล้วอันนั้นก็หลุดออกมาครับ ดังนั้นข้อมูลที่หลุดแบบเป็นตัวหนังสือสั้นๆแบบนี้ โดยมากแล้วผมว่าเป็นความจริงครับ และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเราดูจากบทสัมภาษณ์ของ Patrick Stewart การพูดทีเล่นทีจริงเยอะแยะไปหมด การพูดในลักษณะของการมีลูกเล่น ไม่ออกตัวปฏิเสธบอก โอ้ยไม่ใช่ผมหรอกครับ ไม่ใช่แล้วล่ะ เลอะเทอะไปกันใหญ่ละ ปัดแบบง่ายๆ อันนั้นจะมีโอกาสที่จะไม่ใช่กว่าครับ แต่ การที่แพทริก สจวตพูดไปว่ามีคนเลียนเสียงผมเยอะแยะตั้งแต่หกสิบปีที่แล้วมีคนโทรมาเต็มไปหมดเลยผมอยู่ที่บ้านรอดูบอลอยู่อันนั้นจะเป็นผมได้ยังไง มันเล่นลิ้นแผลบๆครับ ดังนั้น การมีแพทริก สจวตอยู่ในหนัง Marvel Cinematic Universe ไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับการที่ มันเป็นการยืนยันครับว่า เควินไฟกีตัดสินใจ plug in เชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นการต่อด้วยจักรวาลคู่ขนานหรือไม่ก็ตามหรือต่อด้วยวงจรตรงไม่ต่ออนุกรมอะไรทั้งสิ้นเนี่ยต่อจักรวาลเข้าด้วยกันตรงๆแต่มันก็คือการ ต่อ Marvel Cinematic Universe เข้ากับ x-men ที่ Fox ทำมาตั้งแต่ต้นเรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นเมื่อต่อวงจรกันแล้วมันก็ไม่ได้มีแต่ Professor X ตัวเดียวครับที่จะไหลมา มันมีอีกเพียบครับ แล้วสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นก็คือ ต่อให้ คุณฮิวจ์แจ็คแมน พูดกี่ครั้งก็ตามว่าผมไม่มีมันจบไปตั้งแต่โลแกนแล้วใช่ครับ ไอ้ด็อกเตอร์ไอ้ Professor X ในโลแกนก็ตายห่าไปแล้วครับโดนแทงพรวดเลย มันยังกลับมาตรงนี้เลย ดังนั้นมันทำให้เราโอ้พอมันปลั๊กเข้ากับ x-men เนี่ยฟุ้งซ่านเลยนะครับ <laughs> แต่จริงๆมันไม่ได้เพิ่งปลั๊กกับ x-men นะ ถ้าทุกคนจำได้ในซีรีส์ wanda Vision น่ะ มันก็มี Quicksilver จาก x-men มาโผล่อยู่นะครับ ดังนั้นผมว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันอยู่และผมว่า ใช่ ยังไงก็ใช่ ยังไงก็ใช่ ไม่ได้มีแพทริก สจวตคนเดียวครับที่ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ครับอีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือ เจ้าของบทเดดพูลครับอย่างคุณไรอันเรโนนั่นเองนะครับไรอันเรโนออกมาให้สัมภาษณ์กับ Variety หลังจากที่มีการปล่อยตัวอย่างเรื่อง Doctor Strange and the Multiverse of Madness ออกมาทันทีนะครับแกบอกว่าผมไม่ได้อยู่ในหนังเรื่องนี้จริงๆครับแต่เมื่อผู้สัมภาษณ์ถามจี้ว่าเอ้ย you โกหกหรือเปล่าเนี่ยไรอันเรโนก็ย้ำอีกครั้งครับว่าผมสัญญาผมไม่ได้อยู่ในหนังเรื่องนี้จริงๆซึ่ง อันนี้ก็ อันนี้ก็พูดยากนะฮะ เพราะว่าแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ก็พูดแบบนี้ครับ <laughs> เราจะเชื่อกันแอนดรูว์ การ์ฟิลด์ก็พูดแบบนี้นะครับดังนั้น ยังไงล่ะจะยังไงล่ะยังไม่ออกจาก เอ็ม ซี ยู นะฮะอยู่ที่หนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับกับเรื่องราวของบรีลาสันนะครับกัปตัน marvel นั่นเองครับกัปตัน marvel หนึ่งเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าติดนู่นติดนี่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้หนังจะดำเนินมาสู่ภาคสองแล้วแล้วก็ทุกอย่างของ Marvel Cinematic Universe ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะทำหนังโดยที่ไม่ได้ยึดติดกับตัวซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นตัวละครหลักของเรื่องตัวเดียวแล้วครับเราเห็นกระแสนี้ได้จากการที่เขาสร้างหนังเอ่อ Black Panther ภาคที่สองเราใช้ชื่อว่า Wakanda Forever มันไม่ได้เป็นการพูดถึงตัวละคร Black Panther ตัวเดียวแต่เขาจับจักรวาลใหญ่ของ Black Panther ที่เป็นนครวากันดาเช่นเดียวกันครับกัปตัน marvel ก็เหมือนกันครับเขาเลือกที่จะไม่ใช้คำว่ากัปตัน marvel สองแต่ใช้คำว่า The Marvel แทน โดยอย่างไรก็ตามมันก็คือกัปตัน marvel สองนั่นแหละครับที่มีบรีลาสันแสดงนำนะครับแต่ก็มีตัวละครอื่นๆที่ถูกสร้างขึ้นมาใน เอ็ม ซี ยู เนี่ยเข้ามาอยู่ในหนังเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับตัวบรีลาสันออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับหนังเรื่อง The Marvel เอาไว้น่าสนใจครับว่าเธอบอกว่าเธออ่านบททุกอย่างเกี่ยวกับ The Marvel จบแล้วแล้วเธอก็ให้สัมภาษณ์ว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับ Marvel ก็คือพวกเขายังสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆตลอดเวลานะพวกเขายังคงทำสิ่งที่ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วทำให้เกิดในภาพยนตร์ขึ้นมาได้แล้วก็พวกเขาไม่กลัวว่าจะไปถึงที่จุดนั้นได้ยังไงเพราะอย่างนั้นในการแสดงหนังของ Marvel เนี่ยฉันก็เลยตื่นเต้นมากๆกับสิ่งที่พวกเขาทำนะคิดว่ามันเป็นเหมือนกับความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเลยและตื่นเต้นที่จะได้แชร์มันออกมาให้กับทุกคนได้ดูสิ่งที่พวกเราทำมันสนุกแต่มันมีความลับนิดๆหน่อยๆนะรู้สึกสนุกทุกครั้งที่เวลาหนังเข้าฉายทุกคนเนี่ยสัมผัสได้ถึงความสดใหม่ของหนัง marvel ทุกเรื่องและฉันเก็บมันไว้กับตัวเองให้นานกว่านี้อีกสักหน่อยก็แล้วกันนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายชัดเจนนะครับแต่ก็เป็นการสรุปว่า ยังบันเทิงอยู่ยังสนุกอยู่แล้วก็ยังมีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ในหนัง The Marvel ที่บรีลาสันจะแสดงนำนะครับและนั่นคือทุกอย่างที่ อยากจะพูดถึงณวันนี้เกี่ยวกับ Marvel Cinematic Universe ครับ